Wow English. Alright, welcome back to Wow English. มาดูคะแนนของทั้งสองคนนะครับมะปรางนะครับ
ปิดตา
มีทั้งหมด 11 คะแนน ว้าว alright.
ส่วนน้องรอน
Okay.
ขอบคุณครับ
คือแบบ ตั้งใจมากทำดีมากเราก็ใบดีมาก5 คะแนน
ตั้งใจมากครับ ครับ
Okay.
Okay, she has 11 points.
And he has 5
Okay.
5 point
points นะฮะ
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าในช่วงของเราในช่วงนี้คือช่วง Wow Picture นะจ๊ะน้องรอนอาจจะพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะได้
ครับ
เพราะว่าอะไรคะแนนมันจะเยอะกว่า เราจะต้องมาอธิบายกติกาให้ทราบนิดหนึ่ง
ครับ
You want
ก็จะมี 6 item นะครับ 6 items.
yes.
One item is worth 2 points
โอเค
นะฮะ
หนึ่ง item 2 คะแนนนะคะ
2 คะแนน
หลักๆ ทั้งสองคนจะต้องบรรยายภาพที่ทางรายการของเราจัดหามาให้ and you have to speak English only.
ครับ Only English
ซึ่งที่สำคัญครับช่วงนี้นะครับ ไม่แคร์เรื่องไวยากรณ์จะพูดผิดจะพูดถูกไม่เป็นไรพูดไปก่อนนะฮะเพราะอดัมกับลูกกอล์ฟมีประสบการณ์ในการฟัง
ครับ ครับผม
แบบสำเนียงไทยนะฮะเราเข้าใจนะฮะ
ได้ครับผม
เราเข้าใจนะฮะคุณจะพูดยังไง
ได้ครับ ได้ครับ
เราเข้าใจเรามี
ครับ
คือเราว่าคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าเราทำช่วงนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้เห็นว่าเวลาเราไปอยู่หน้างานจริงๆแล้วมันต้อง
ประสบการณ์นะฮะ
ครับ
พูดอะ
ใช่ครับ
พูดไปเถอะพูดไปก่อนเดี๋ยวเราลูก่กอล์ฟแล้วก็อาจารย์ดำจะดึงประเด็นที่น่าสนใจมาเอามาแบบ
ใช
ใช่ครับ
ทำให้มันถูกต้องละกัน
อันนี้ครับผมจะบอกว่าต้องบอกปางมาพิเศษนะครับเพราะว่าอดัมกับพี่ลูกกอล์ฟบอกเลยว่าไม่ต้องถูกไวยากรณ์ก็ได้นะ
นี่
ไม่ต้องถูก
โอเค
แต่ถ้าถูกอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้วดีอยู่แล้ว
ก็คือดี เธอหาช่องโหว่ให้ตัวเอง
ต้องเลยด้วยเอาละ
อ่ะและแน่นอนนะในช่วงนี้จะต้องบอกก่อนนิดนึงว่า คนที่แพ้
ครับ
ในช่วงที่แล้วจะต้องเริ่มก่อนเพื่อให้จะได้ไม่รู้สึกแย่มากอ่ะ
คนที่แพ้ ได้เลยครับผม เอาไปพูดอย่างนี้
ไม่
อันนี้ผมก็จะแพ้แล้ว
ใช่เพราะว่าถ้าอยู่ในตู้แล้วคนชนะเขาได้ไปก่อนเราจะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมนั่งอยู่แบบโอ้โหปางได้เต็มอีกแล้วใช่
เออมันจะ
เดี๋ยวก่อนใช่ป่ะ
ไหมผมจะไม่มีกำลังใจใช่ไหมครับ
โอเค so มะปรางจ๋า please
เชิญครับ
เชิญครับ
เข้าตู้นะฮะ
เชิญเข้าตู้นะครับ
เดี๋ยวเจอไปรอในตู้เนาะ
เชิญ คุย
เลยครับ
ตอนนี้ให้นึกทวนถึงแบบว่าคำส่งคำศัพท์แกมม่วง grammar ใดๆอะไรมาก่อนละกัน
โทรศัพท์ไปก่อน โอเคโอเค
แล้วก็ดูน้องรอนของเรา
โอเค
สัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยเราแบบวาดกับแบบว่าปากกงปากกาที่แบบมันเข้าใจใช่ไหมแต่ตอนนี้เนื่องจากว่าเรามี Samsung e-board แล้วเทคโนโลยี
Technology สูงมากนะครับ This is
เทคโนโลยี
very high tech นะฮะ high tech มากนะฮะ
ถูกต้องนะเราจึงมีกระดานนี้มาให้เราสามารถแบบวาดรูปได้อย่างแบบเก๋ไก๋มากขึ้นนะฮะโอเค
Yeah, I'm ready. I'm ready.
พร้อมไหม
I'm ready.
I'm ready.
โอเค
Okay.
If you are ready เรามาทำการ random ช่วง Wow Picture กันจ้ะและน้องรอนนะจ๊ะได้ Wow Picture จาก
ครับ
Nokia Lumia
เย้
โอเคนะ น้องรอนจะทำการอ่านบรรยายภาพนี้นะฮะจาก Samsung Galaxy Note 8 ตรงหน้า
ครับ ครับ ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วหลังเสียงสัญญาณ พี่จะช่วยหนูไม่ได้จริงๆพี่เป็นกรรมการ
ได้ครับ
อาดัมจะวาดบน
<laughs> ถ้าพร้อมแล้ว
e-board ของ Samsung นะครับ Yes,
Yes, you ready?
ตื่นเต้นนะ
I'm ready. I'm ready.
Yes.
Here we go.
Okay.
All right.
Ready, set, go.
In the picture have there is a cat on the left.
A cat.
Cat. Down, down. Okay, cat. A cat.
ใช้เวลาให้คุ้มนะใช้เวลาให้คุ้มนะใช้เวลาให้คุ้มนะฮะ
Okay. The cat. Up the cat on the sky. I have a moon. Moon.
Ah! No!
Moon.
Moon. Have a cat and
Okay.
up the cat have a moon.
โอเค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 
Moon.
บริหารเวลาให้นะฮะดังฟังเสียงนาฬิกาด้วยนะฟังเสียงนาฬิกาด้วย นะฮะ
Right of cat is a dog.
Okay.
Dog, have a dog.
There's a dog, there's a dog. โอเคเราต้องบริหาร เวลาด้วยนะจ๊ะ
And right of dog is a rabbit.
Yeah.
โอเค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 
Rabbit, rabbit, rabbit.
โอเค
On top of rabbit is a heart, heart,
โอเคโอเคโอเค
heart, heart.
On top of the rabbit.
Top rabbit, heart, heart,
Heart.
heart.
โอเค six items.
And right have a tree. Left, right, right on right,
Oh.
tree, tree. Yes.
เวลากำลังจะหมดแล้วน้องรอนเช็คดีๆนะฮะมี6 items นะมี6 item นะมี
อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้า
6 item นะฮะครบไหมฮะครบไหมฮะ
โอเค โอเคครบปะ
หมดเวลาค่ะ
ไม่ มันง่ายผมบอกว่าอันนี้มันง่ายมาก
นี่
ข้อนี้
ตายแล้ว
มันง่ายนะ แต่ผมไม่รู้จะอธิบายถูกหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูกันมาเช็คก่อนเราจะมาเช็คก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูแง่มุมที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวมาลองดูทีละอันแล้วกันนะจ๊ะเรามา
ครับ
เริ่มจากการถามแอดัมก่อน
ขอโทษครับ การวาดของอดัมยังไม่ได้พัฒนา เลยนะฮะ
No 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 อ่ะคุณผู้ชม แต่นี่ต้องบอกอะไรอย่างหนึ่งน่าเกลียดเหรอ
เดี๋ยวก่อน
No, it doesn't look bad
โอเค thank you.
เอาต้องขอชมนะพระจันทร์
โอ้ใช่
อ่ะเดี๋ยวก่อนมา
อันนี้ไม่ใช่ full moon นะฮะ อันนี้ก็
อ่ะคุณมาลองดูตำแหน่งนิดนึงแล้วกันลูกก็จะถามอดัมนะฮะโอเค this is
Okay, that's a moon, or we actually call that a crescent moon. เพราะว่าไม่
okay
พระจันทร์เสี้ยวใช่ไหมครับ
ได้เป็นพระจันทร์ใช่
เรียกว่าไงครับ ออกเสียงว่า
Present.
crescent moon นะฮะ crescent.
crescent
crescent moon เป็นพระจันทร์เสี้ยว This is a cat
โอเ
Cat,
ใช่ไหมมี
ค
yeah, okay.
cat
That's a dog. A very good looking dog นะฮะ หน้าตาดีมากนะฮะดูนะโอ้โห
หมาหน้าตาดีอันนี้สงสัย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 
Okay, that is a rabbit or a bunny.
อ่ะอัน นี้ชัดอันนี้ชัด
ใช้คำไหน
rabbit
โอเคโอเค
ก็ได้นะครับ rabbit bunny อันไหนก็ได้กระต่ายนั่นเองนะฮะ
อยากให้ทีมผู้จัดรู้ว่าเราทุ่มเทกับการวาดภาพนะ
เห็นไหมเราก็เห็นความแตกต่างนะฮะ อันนี้ก็แมวโอเค
โอเคโอเค
and that's
a tree.
obviously a tree and that's a heart.
That's a heart.
โอเค
โอเค อ้าวโหนี่คุณมาแอบมาเต็มเหมือนกันนะเนี่ยมาลองดูกันนิดนึงแล้วกันว่าตามรูปภาพจริงแล้ว
ครับ
เป็นยังไงตรงไม่ตรงไปจ้ะ
โอ้
แน่
โอ้
นะ
ผมว่าเป๊ะเวอร์นะครับ
ตำแหน่งถูกไหม
นะฮะ
เป๊ะ
ตำแหน่งถูกไหม
ถูกนะฮะ
ถู
ดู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 แล้วก็เ
ก
อ่า
A moon โอเคโอเค
ป็นเสี้ยวด้วยนะฮะ
ถูกเลย cat
เสี้ยว
crescent moon นะฮะ
<laughs> เป็น
เซี่ยวเซี่ยวจริงด้วยแล้วก็อันนี้ก็คือเป็น
เสี้ยวดวงจันทร์ครับ
a dog a dog dog โอเค rabbit heart and
Three
tree
โอเค how many points are you going to give me?
How many point?
นั่นคือคำถาม
เธอได้เต็มนะจ๊ะ
โอ้โอเค
ขอบคุณครับ
นี่นะครับ เห็นนะครับ ถ้าร่วมทีมกับอดัมนะฮะ
อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้
ได้คะแนนเต็มทุกครั้งนะฮะ
จะบอกว่า
โอเค
ขอบคุณครับจะบอกว่าเป็นศัพท์เด็กน้อยมากนะ สังเกตจากรูป
ขอโทษนะครับปรางต้องร่วมทีมกับคนที่ขี้แพ้ Just kidding, just kidding.
ปราง เอาจริงไม่ต้องทำ
You're not a loser. You're not a loser, okay?
not yet
Oh, not yet.
โอเค คือจะบอกว่าเราจะดึงประเด็นที่น่าสนใจนิดนึง
<laughs>
เพราะว่าเมื่อกี้เวลาตอนเราพูดเราเครียดใช่ไหม
ครับไม่อะตอนเป็นตอนที่พูดเหรอครับ
ตอนที่พูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
พยายามจะอธิบายให้มันถูกครับใช่พยายามอยู่
นะ คือเราบอกแล้วว่าแกมมงแกมมาไม่ได้สำคัญอะไรมากมาย แต่ว่าเราจะมาลองทำให้มันง่ายขึ้น สมมติต่อไปนี้คุณผู้ชมถ้าอยากจะบอกว่ามันมี
ครับ
แต่เมื่อกี้รอนพูดถูกนะครับที่บอกว่า there is a นะฮะไม่ได้บอกว่า
อ่าฮะ
have นะฮะ
อืม
have a cat นะฮะจริงๆ have a cat ต้องมีประธานด้วย I have a cat, you have a cat, we
ฉันมี แมว
อื ม
have a cat ใช่
I have a cat ฉันมีแมว
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากว่ามันมีอะไรอยู่ตรงไหน เอาง่ายๆ เช่นบอกว่า there is a moon
ใช่
ได้ไหม
ซึ่งเราพูดสั้นๆก็ได้ครับเป็น there is a กลายเป็น there's a สองพยางค์
ได้ไหม
Yes.
there's a
สมมติเราอยากจะบอกว่ามีดวงจันทร์อยู่ทางซ้าย
there's a นะฮะ
อย่างนี้เราพูดอะไร
There's a moon on the left.
นี่ไง there is a moon on the left คือเราพยายามอย่าตื่นเต้นบางทีเรา
ครับ
หรือบอกว่ามีกระต่าย there is a rabbit on the right
ถูกต้องนะครับ
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
There's a rabbit on the right นะฮะ
โอเค there is a beautiful girl on the left
ง่ายๆนะฮะ หรือถ้ามีมากกว่าหนึ่งนะฮะ ถ้าจะบอกว่ามีสมมติมีแมวสองตัวอยู่ขวามือนะครับ บอกว่า there are
อ่า
two cats on the right
อืม
เห็นไหม
นะ There are two cats on the right
โอเค
แล้วตกลงนะครับสำนวนเมื่อกี้คืออะไรกัน
ครับ
คือมันเป็นสำนวนทุกสัปดาห์เลย
แน่นะฮะ
แต่อันนี้น่าจะเป็นอันที่ตรงกับการว่า
อ๋อ ครับ กระต่ายอ่ะ
คืออันนี้มันไม่ชัดไงเพราะว่าตามรูปคือกระต่ายมันต้องอย่างนี้แล้ว
กระต่าย อ๋อ
แต่อันนี้คือเข้าใจอารมณ์มากแล้วสัตว์ตัวอื่นก็คือมาร่วมด้วย อันนี้ลูกกอล์ฟว่าถ้าเอาจาก sense ที่ลูกกอล์ฟมีเยอะอะนะลูกกอล์ฟว่ากระต่ายหมายจันทร์ Is there an idiom? Is there an English idiom similar to this?
I can't think of an exact idiom คือคิดเป็นสำนวนภาษาอังกฤษแบบเป๊ะๆไม่ออกนะครับ แต่ว่าถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ อาจจะบอกว่า an unattainable ซึ่งแปลว่าบรรลุไม่ได้ บรรลุยากนะฮะ an unattainable dream ความฝันที่
อืม
บรรลุหรือว่าคว้าได้ยากนะครับ
เกินเอื้อมเกินเอื้อมครับ
เราไม่ควรจะไปบอกว่า rabbit want moon ไม่คือสิ่งหนึ่งที่ต้อง
กระต่ายอยากได้ดวงจันทร์
Rabbit one moon นะฮะ
<laughs> ไม่เธอต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเราบอกแล้วไงว่าช่วงนี้เราไม่ได้แบบเอามาให้แบบเป๊ะๆไง
Rabbit Want Moon
ครับครับผม
บางทีแบบมันไม่มีเราก็พยายามเลือกมาให้แล้วเอามันใกล้ๆที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
เวลาแปลความหมายก็แค่ให้คิดดูว่ามันมีความหมายอะไรนั่นแหละฮะแทนที่จะแปลคำต่อคำนะฮะครับผม
โอเคนะ ก็ต้องขอบอกจริงๆว่าสูสีมากๆ they are very close นะ
Oh, very close เมื่อกี้รอนแซงมะปรางไปแล้วนะครับ มะปรางมี 11 คะแนนนะครับ ในขณะที่รอนก็มีทั้งหมด
ครับ
17 คะแนนแล้วโอ้
จ้า โอเคนะคะ พักสักครู่แล้วเดี๋ยวไปต่อกับช่วงสุดท้ายแล้วของ Wow Picture
Oh.
Wow English.